สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับเครื่องของ Brother นะครับ เป็นเนี่ย เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เจ สี่ สาม ศูนย์ ดับเบิลยู ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าสีไม่ออกนะครับผมสีไม่ออก ก็คือตรงนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปล้างหัวพิมพ์ในโหมดหน้า Maintenance หรือโหมด Safe Mode ของเครื่องปริ้นนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะไม่รู้ ส่วนมากลูกค้าจะล้างล้างหัวในหน้า Maintenance คือหน้าปกติของเครื่องปริ้นอันนี้ผมจะเข้า Safe Mode ให้ดูนะครับผมโดยการกดปุ่มนะครับผม กดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ กดปุ่มเมนูค้างไว้จากนั้นเราเสียบปลั๊กนะครับผม กดค้างไว้ก่อนนะครับ ปุ่มเมนูนะครับพอกดค้างไว้มันจะขึ้นหน้า maintenance แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วปล่อยนะครับ ปล่อยนะผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นหน้า maintenance mode นะครับ เขียนว่า maintenance mode จากนั้นนะครับ เราจะกดล้างหัวพิมพ์นะครับ นะ ถ้าเป็นถ้ามันจะไม่มีหน้าจอแบบนี้นะครับ Brother ให้เรากด ตัวนี้มันจะกดเจ็ดหกหกคือล้างหัวพิมพ์นะครับ คือเนี่ยฮะ เจ็ดนะครับ เลขจะขึ้นตรงนี้นะ หกหกนะครับ แล้วกดปุ่มนะครับปุ่มสีสองปุ่มพร้อมกันนะครับ มันจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องของลูกค้าท่านใดหรือของสมาชิกท่านใดนะครับ ไม่มีตัวเลขแบบนี้นะครับ มันจะมีแค่ปุ่มลูกศรขึ้นลง ให้เรากดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ ให้เจอเลขเจ็ดแล้วก็กดโอเค จากนั้นให้กดลูกศรขึ้นอีกให้เจอเลขหกก็โอเค จากนั้นก็กดลูกศรขึ้นอีก เจอเลขหกก็โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เรากด สองปุ่มนี้เพื่อที่จะล้างหัวพิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับก็รอเครื่องนะครับล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้เวลาขั้นตอนนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้า นาที ขั้นตอนนี้นะครับไม่แนะนำให้ทำเกินสองครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราคลีนเยอะมีโอกาสหัวพิมพ์จะทะลุนะครับ พอหัวพิมพ์ทะลุทำให้หัวพิมพ์เนี้ยเสียนะครับ เครื่องก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมทำหนึ่งครั้งถ้าไม่ออก อาจจะต้อง ยกหาช่างนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับผม อันนี้รอดูก่อนนะครับ รอให้มันล้างเสร็จก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามันล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับจากนั้นเราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผม เราจะกดออกจากหน้า maintenance mode นะครับ เรากดเก้าเก้านะครับ คือเก้า สองครั้งนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตตัวเลขตรงนี้นะครับ มองเห็นชัดปะ เก้า เก้า นะครับ เครื่องก็จะออกมาหน้าปกตินะครับผมก็คือหน้า พร้อมใช้งานของเครื่องปริ้นนะครับผม พอขึ้นมาหน้านี้เราก็มา test หัวพิมพ์ดูนะครับ ว่าที่เราล้างไปออกหรือเปล่านะครับ กดปุ่มเมนูนะครับผม เลือก ink ตัวบนนะครับ มองเห็นปะมันมองไม่ค่อยชัดไฟสว่าง ink นะครับ ตัวบนนะฮะแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ test เห็นไหมครับ กดโอเคนะครับอ่าแล้วก็ปริ้นนะครับ ตรงนี้ฮะโอเคนะครับ แล้วกดสตาร์ทนะครับ ปุ่มดำนะครับ คราวนี้มาดูซิว่านะครับผมที่เราล้างหัวพิมพ์ที่เข้าหน้า maintenance mode เครื่องจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม คือถ้าปกติเครื่องมันใช้ประจำมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับผม ถ้าเราล้างหน้าปกติไม่หายก็เข้าไปล้างในหน้า maintenance mode นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับผมนะครับผมนี่ฮะจากหัวพิมพ์ไม่ออกเลยนะครับผมขาดอยู่จุดหนึ่งเล็กๆแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะสีก็ออกครบปกตินะครับผมนี่ไหมครับพร้อมใช้งานนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไม่งั้นถ้าไม่ทำไปไม่มีใครดูก็ทางร้านก็ไม่รู้จะทำทำไมนะครับตอนนี้ก็เราก็ช่วยในเรื่องของการใช้งานของ user ทั่วไปนะครับเวลามีปัญหาก็สามารถแก้ไขปัญหาเองได้เนาะจะได้ไม่ต้องยกหาช่างบางทีใช้งานกลางกลางค่ำกลางคืนแล้วมันมีปัญหาอย่างนี้ จะได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นเองได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ